ในยุคที่โลกยังเต็มไปด้วยความมืดมนและความทุกข์ทรมานของสรรพสัตว์ ทันใดนั้นก็ปรากฏแสงสว่างเจิดจ้าจากสรวงสวรรค์ แสงนั้นคือการถือกำเนิดของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือเจ้าแม่กวนอิม พระองค์ปฏิญาณต่อพระพุทธเจ้าว่า ตราบใดที่ยังมีสัตว์โลกแม้เพียงหนึ่งเดียวที่ยังถูกทรมาน ข้าพเจ้าจะไม่บรรลุธรรม จากนั้นพระองค์ก็เริ่มการเดินทางอันยาวนานเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ เจ้าแม่กวนอิมไม่เพียงช่วยเหลือมนุษย์บนโลกเท่านั้น แต่ยังลงไปถึงนรกภูมิเพื่อช่วยดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยาก พระองค์ใช้พลังเมตตาปลดปล่อยเหล่าวิญญาณที่ถูกทรมานให้พ้นจากบ่วงกรรม แม้แต่พญายมราชก็ยอมสยบต่อความเมตตาของพระองค์ ในหนึ่งครั้ง เจ้าแม่กวนอิมแปลงกายเป็นหญิงสาวสวยเพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านที่ถูกโจรสลัดโจมตี พระองค์ใช้ปาฏิหาริย์ทำให้โจรสลัดเห็นภาพนรกภูมิที่รอพวกเขาอยู่ จนโจรสลัดตกใจกลัวและกลับใจเป็นคนดี นับแต่นั้นมาหมู่บ้านนั้นก็รอดพ้นจากภัยร้าย มีตำนานกล่าวว่าลูกเรืออายุ สามสิบห้า ปีที่ผมสั้นปลิวตามลม พยายามควบคุมเรือในทะเลที่เต็มไปด้วยพายุ ถือเชือกและตะเกียง ใบหน้าของเขาดูสิ้นหวังแต่ยังคงมุ่งมั่น คลื่นยักษ์ซัดไปมา และเมฆดำครึ้มปกคลุมเหนือหัว ทันใดนั้นเจ้าแม่กวนอิมปรากฏกายเหนือคลื่น แสงเรืองรองจากพระองค์ทำให้พายุสงบลง ลูกเรือต่างร้องไห้ด้วยความขอบคุณ ในภพชาติหนึ่ง เจ้าแม่กวนอิมเห็นว่ามนุษย์โลกมีทุกข์มากมาย จนพระองค์ไม่สามารถช่วยได้ทัน พระองค์จึงอธิษฐานขอให้มีพันมือและพันตาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ได้อย่างทั่วถึง ทันใดนั้นร่างของพระองค์ก็เปล่งประกายและกลายเป็นเทพเจ้าพันมือพันตา ที่สามารถมองเห็นและช่วยเหลือผู้คนได้ในทุกที่ทุกเวลา เจ้าแม่กวนอิมแปลงกายเป็นหญิงชราขอทานที่ยากจน เพื่อทดสอบความเมตตาของมนุษย์ในหมู่บ้านหนึ่ง มีเพียงเด็กหญิงยากจนคนเดียวที่ยอมแบ่งอาหารสุดท้ายของเธอให้หญิงชรา ทันใดนั้นหญิงชราคนนั้นก็กลายร่างเป็นเจ้าแม่กวนอิม และประทานพรให้เด็กหญิงจนเธอมีชีวิตที่ร่ำรวยและมีความสุขตลอดไป ในอีกตำนานหนึ่ง เจ้าแม่กวนอิมต้องต่อสู้กับปีศาจร้ายที่คอยทำร้ายมนุษย์ พระองค์ใช้พลังเมตตาและปัญญาแปลงปีศาจให้กลายเป็นเทพผู้คุ้มครองมนุษย์แทน การต่อสู้ครั้งนั้นเต็มไปด้วยแสงสีและปาฏิหาริย์จนมนุษย์โลกต่างสรรเสริญในความเกรียงไกรของพระองค์ จนถึงทุกวันนี้ เจ้าแม่กวนอิมยังคงเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองโลก ผู้คนต่างสวดขอพรจากพระองค์ในยามทุกข์ยาก และมักได้รับความช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาโรคภัย การคุ้มครองจากอันตราย หรือแม้แต่การนำทางชีวิตให้พบกับความสุข